สวัสดีครับท่านผู้ชม มากับมีฝันนะคะนานๆทีจะได้เจอเราเนาะวันนี้เราจะมาเล่น Squid Game กันนะคะ ซึ่งคิดไว้อยู่แล้วว่าจะ เปิด เอ้ย เคก็คิดไว้อยู่แล้วนะคะ ว่าจะเล่นเกมอะไรเนาะวันนี้เลยมากับบุญเลช เก็บเข้ามา เล่นเกมที่เราเล่นนะคะจำได้ว่าน้องเราเล่นอันเนี้ยซึ่งมันดูสนุกมาก แต่เราไม่เล่นเพราะเราจะเล่นแบบทำเอง ไงเป็นไงเล่นแบบทำเอง น้องเราเคยเล่นไปแล้วนะคะ Squid Game อันนี้ ไหนว่า Squid Game แบบทำเองหาไม่เจอ
ฮะ ไหน
ทำเองอะ Squid Game แบบทำเองอะ
บน แบบ
แบบไอคอยอะ Squid Game แบบไอคอยอะ
อ๋อบน บนบนบน บนบนบนจนสุด เออ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่เจอแล้ว
หา เออ หา แต่ถ้าเกิดเกมที่มันเล่น
บานจงรัน
ถ้าเกิดเกมที่เราเล่นล่าสุดอะมันก็จะ โอ้โห ไปห้องน้ำเราไม่รู้นะ ตั้งแต่
อยู่ด้านบน
อยู่ด้านบนเกมที่เราเคยเล่น แต่ถ้าเกิดไม่เล่นนานแล้วบางทีก็จะ
เคบางคนอาจจะไม่รู้กฎกติกานะคะ คือถ้าเราจะเป็นหมีที่เป็นชะเดจิทานอ แล้วก็เข้าไปโจมตี ทันทีนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรายังเป็นโมโต ตื่นช้าเหลือเกิน ไป ไม่ต้องแดงเป็นพวกเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเกิด เป็น กดเป็นมิตรนะคะนี่คือมิตร ที่เราจะใช้นี่กันบ่อยแต่จินทานเนาะ ยังไงใกล้ๆเลย ไม่ทำอะไรนะคะมันแกะ เอาวันนี้เราจะมาทำเป็นฉากต่อสู้นะครับ วันนี้เราจะมาทำเป็นฉากต่อสู้นะครับคุณ โอเค คือเราจะต้องทำเป็นตรงที่เขานึกออกมาที่เขาแบบดูอ่ะ โอเคค่ะทุกคนเราจะตรงทำที่มันแบบคนรวยเขาดูอ่ะทุกคนเขาคอยดูเราเล่นเกมอะไรแบบนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาคนรวยพวกนั้นจากไหนแต่มันมีชุดนี่มันมีชุดแล้วก็เลยอยากทำนะ บานจงไรมาลา แค่นี้พอนะ
ที่ถ้าที่เราเข้าช่องหรือถ้าเกิดของเดิมของ
ไม่เป็นไร แล้วก็ติดเข้าช่องก็ไม่เป็นไรครับ เราจะเป็น เลจิชานอสไม่กันนะครับทุกคน ทานอสสามคนมีทานอสด้านหน้าอีกหนึ่งคนอีก ทานอสพวกนี้ได้รับแบบ เป็นคนรวยแล้วผมมันไอเนี้ยผมมัน ผมมันไอเนี้ย ผมมันไอเนี้ยออกมาแล้วเราเอาเป็นตัวนี้นะทีนี้ผมน่าจะไม่ออกหลุดออกมา ผมมันหลุดออกมา ไม่ใช่ผมมันหลุดออกมาโอเคตัวนี้ผมไม่หลุดอ้าว ที่เราไม่อยากให้ผมมันหลุดออกมานะคะเพราะว่าไอ้นี่ทุกคนมันถ้าเกิดมีตัวเลขขึ้นมากลางหน้าจอก็คือโฆษณานะคะ เพราะว่าไอ้พวกโฆษณาเราจะเริ่มค่ะทุกคนเพราะว่าไอ้เนี่ยทุกคนมันจะดูแบบไม่ใช่มันไม่ได้อะทุกคนมันก็ต้องเข้าใจนะมันไม่ได้อะ ไม่ได้คน รู้ว่าอันนี้มีคนที่เขาดูใช่ไหมทุกคนมา จะทำเป็นเกมก็ มันนี้กัน เนื่องจากฉากห้องนอน อะไร สามเตียงเพราะมันมีสามผู้เล่น มี เดี๋ยว เดี๋ยวฉันทานอส ไอตัวที่เขาช่วยสีเทาที่มันน่าตาน่าเกลียดมากในเกมนี้ ฉันกลับมาเพื่อแคร็ก โลกนี้ เราเล่นนานแล้ว เราจะกำหนดเรื่องเองนะคะดูเรื่องแบบ
มาถึงแล้วนะครับงาน Motor Expo ครั้งที่
เลียนแบบมาจากเมืองเรื่องเดียว
41 นะครับ
คือประเด็นทุกคนเมื่อกี้เรากำลังหันหลังให้กับกล้องใช่ไหมแล้วคือพูดมาพอดี นี่นายมาเข้ามาปั่นหัวพวกเราชัดๆได้ใช่ฉันจะเล่นเกมต่อแต่จะไม่น่าจะมาบังคับให้เราออก ทำดีๆทำดีๆเพราะฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน เฮ้ยพวกนายถ้าเกิดเราเคยเล่นเกมนี้มาก่อน ถ้าเรามีแชมป์อยู่ในนี้แล้วแสดงว่าเราก็สามารถเล่นได้เพราะว่ามันเล่นเกมแชมป์ ไปโอ้โอ้ โอ้ แมวจอนเดี๋ยวไม่เป็นไรครับน้องน่ารักดี ติแมวใช่ไหม ติดคนพูด ช่วยเล่นกระเป๋าหรือมีขอความเต้น เดิม
ไม่แล้ว
เออโฆษณาโฆษณาน้องอย่าเพิ่งลูกพี่อัดคลิปอยู่น้องแมวอย่าเพิ่งลูกฟ้าอย่าเพิ่งฟ้าอย่าเพิ่ง คลิปอยู่ลูก แล้วคือเราจะเอานี้ไปวางตรงของ
ไม่รู้ชอบอะไรแล้ว
โอเคทุกคนงั้นเราจะวางไว้กัน โอเคทุกคนแล้วเราก็จะวางอันนี้ไว้ตรงนี้ โอเคเฮ้ยทุกคน พวกเขาจะดูอะไรไง ใช่ จะดูอะไรไง เนี่ยเนี่ยเนี่ยรู้ว่าเป็นเต็มจอเลยว่ะ แล้วก็จะโชว์ปิ๊ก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  เพลงแล้วเล่นกันต่อ โอเคนะครับโอ้ยน้องกู อุ้ยน้อยมานอนมานอนใกล้ๆลูก
มาถึงแล้วนะครับ งาน Motor Expo ครั้งที่ 41 นะครับ
หลังโบตาตา
ปลายปี 2024 ปีนี้ Harry Boy นะครับออ
โอ้ คุณนา บอกแล้วเออทุกคนเลยคือปัญหาคือแมวมันนั่งบนเก้าอี้เราเว้ยแล้วเรากลัวเก้าอี้เรามันเลื่อนได้มันเป็นปักจริงๆนี่ใช่ไหมมันบอก ก็คือแมวมันท้องอย่างเงี้ยประเด็น มันก็อ้วนเลยนะ มันโอ๊ย เอาเลยลูกเดี๋ยวเพิ่งปฏิบัติงาน อัดคลิปอยู่ลูกหัวเข่าแมวก็นั่งใกล้เก้าอี้ อย่าเพิ่งลุกหัวเข่าอย่าเพิ่ง เกมเล่นต่อเอา ชื่อเป็นเกมสัตว์ไป A E I O หาตายแล้วเกมนี้ I O U ยิบยิบยิบเลย ฉันหาน้องฉันเล่นมาแล้ว ฉันหาน้องเคยเล่นมา ชาน้องสองเคยเล่นมาแล้ว เอ้ยใช่ใช่ใช่ฉันก็เคยเล่นมาแล้ว เออโฆษณาอีกแล้ว ไอ้โฆษณามันมาเยอะจังทุกคน
ฮะ ส่งมาเลยมันไม่อยู่นะ มันไม่อยู่นะมันต่อไปหน้าบ้านแล้ว
ยิบยิบโอ้ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้อยู่ ต้นไม้ที่อยู่ โอ้
ต่อแล้ว
หมอน้ำตามหมอ ใช่ ใช่มันเปิดแล้ว ปัญหาคือ โอเคทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคลิปนี้ทำงานมาก ก็ A E I O U มันตัวตั้งอย่างนี้ แต่ตอนนั้นมันก็ตัวสูง โอ้โฆษณาโอเคแล้ว A โอ้ง่ายนิดเดียวดูนะ A E I O U A E I O U เฮ้ยนี่ทำอะไรวะเนี่ยเออเออเออ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เรื่องอะไรฉันเล่นนะ A E I O U A E I O U
อะไร
แต่ละรอบเราจะเล่น แข่งหมดแล้ว เนี่ยในงานเราจะติดตามเนาะ จะฝึกตอนสู้เลยก่อนแล้ว Yes ฉันจะฆ่าแกบอลไอ้พวก ตามเห็นทีมต้องร้าย ฉันรักเก็บพวกนายเก็บพวกนายมากๆและเราพวกนาย หาคนที่เราจะทำมาแอคชั่น โอ้ยไหนแล้ว แล้วฉันเอาอีกแกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเราจะทานอสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร่งสร้างแบบไม่เสร็จแล้วจะทานอสใจเย็น พอดาวออกให้แม่ด้านบนใช่ไหมนะ รัชชานอสต้องเบิร์มเสร็จนั่น ใจเย็นๆและชานอสเรามีระเบิดแค่อันเดียว ใจเย็นๆ รัชนอส ระเบิดเราจะต้องเก็บเอาไว้นะคะไม่บอกว่าไหน จริงๆคืออันนี้นะคะทุกคน คืออันนี้ เก็บก่อนมา น่าจะนอนเรียนนี่ ไอ้ตัวน้อง มันคงจริงๆมันเกี่ยวอะไรกับทานอส คนเดินอ่ะ ใช้บ้านฝาจะสวมใส่มัน ฉันรักอีกมัน และกู ของเราเหลือเกิน อันยองก็เป็นหลังนั่นคือนั้น เราฉันเรารับมาได้ เริ่มสุดราชชานอตเริ่ม ราชชานอตบอกเลยว่าราชชานอต เฮ้ย เพิ่งรู้ทำอย่างนี้ได้ด้วย ก็ราชชานอต โทษทีโทษทีนิดนึง ถึงสามแล้ว
เปลี่ยนกันตรงนั้นอ่ะ
หนูกำลังถ่ายคลิปอยู่ลาฉันจะนอนและสิ่งนี้ และฉัน คนจะนอนแม่ แค่เป็นใจหมด โดยทั้งคนด้วยตัวเอง และฉันนอนรักสิ่งไหน ฉันนอนรัก เราจะทานอนรักสิ่งนี้เราจะทานอนรักสิ่งนี้รักมาเนาะเนาะเนาะ เลิกสิ่ง ไม่ แต่พวกเขาเดินไม่รู้เลยว่า โอ้ปิดตาไว้ แต่พวกเขาเดินไม่รู้เลยว่า หัวหน้าก็อ๋อนี่หัวหน้ารู้มานั้นทิ้งอะไรเอาไว้นะคะทุกคน ก็คงรู้เลยเนาะหลักฐานนอนหลักไหมแต่ราชชานอนราชชานเราเหมือนนั้น โอ้ ไปรู้เลยว่ามันลืมไปว่ามันเริ่ม ไปในต่างชาไข่ แต่ ก็จะล้างเป็นทำอะไร เราได้เรื่องอะไรแล้วจะนอนแล้วสิ่งนี้ โอ้
วันนี้ที่ไหน
ยางจองแล้วฉันจะนอนละเอียดได้ไหม
แกทิ้ง
จริงๆมันยังถือได้อยู่นะมันถือไม่ได้มันตักชาเนาะ แต่ปกติไม่ควรอยู่แล้วล่ะ มีรอไหม มาเดี๋ยวฉันดูเองแล้วชาเนาะ เป็นไง สำหรับชาเนาะของข้าที่อดโอนมาด้วยกันตลอด จ้า คือไม่เข้าใจนะทุกครั้งที่ถึงสเด็จพวกโฆษณาไหมต้องไม่ได้ก็แต่งหมดมันฆ่าพวกเรากันอย่างไรกันมันฆ่าพวกเรา มันทำร้ายพวกเราจนพวกเรามันตุ้มนะคุณโอ้ยมาอยู่ด้านหลังอยู่กล้องนะ เราจะอยู่ ไปแล้วถ้ามันมีสโลนี่มันจะดีมากเลย มัน มันกลัวนี่คืออะไร เสียง โอ้ยจริงเป็นนี้ก็โอ้ โอ้แต่ต้องออกช่างไหนวะ เราเปิดเสียงนะทุกคนว่าเราไม่ได้เปิดเสียง
ผมตายแล้วผมก็โดนยกขึ้นมาคือฟ้านี้นะข้าว ฟ้าข้าว
ไม่ได้แล้ว
เกิดความ
ตรงนี้เวลายิงมันเป็น
แต่ถ้าไอ้แฟดแดงก็รู้อยู่
โอ๊ย
ก็บ้านของเราเนี่ย
ไปกันแล้ว
แต่
บานสมมติจะรู้นะบานเชือง มันลา เปิดเพลงมาทุกคนเปิดเพลงมาเปิดเพลงกัน จะให้ดูแบบหนึ่ง ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่าเอาแต่ว่าเราชอบเพลงมากไป เดี๋ยวร้องเพลงไปเล่นไปนึงนะคุณก็แบบก็ไม่ได้พอเราพูดพอเราจะร้องเพลง จริงไหมด้วยกัน ว้าว แบบนี้น้อยกว่าเนาะ ควรว่าไอ้เนี่ยมันยังไม่เดิน เออจริงเหรอ ดิเธอ เอา เดี๋ยว ว่า จะคิดว่าไงเธอคงว่าได้ รักแต่ไม่เธอจะส่งอะไรฉันนั้นแบบ ผมว่าเป็นทางเรา ย่อ จะสร้างเธอไว้ โอ้ยแล้ว ไปเถอะเรา จะได้กว่า ฉันว่า ตามละรังก็โอ๊ย มองไปอะ เปิดปิดคลิปเสียลมทุกหน้าเลย